เรื่อยก็มีมาอยู่วันหนึ่งบ่อนจะโดนปิดเด็กที่อื่นเนี่ย
อ๋อเป็น
บ้านใหญ่เหมือนกัน
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะก็คือว่าพวกนักโทษจะมาปิดบ่อนจะมาปิดยึดเพื่อจะเอาบ่อนเนี่ยจะเอาสัมปทานเนี้ย
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ อ่าคือว่าจะผู้ อ่าจะจะมายึดจะมายึดบ่อนบ้านสุราษฎร์กับบ้านฝั่งธนเนี่ยเพื่อที่จะไปกุมไว้เองพี่เชษฐ์เขายอมไม่ได้
อืม อืมนี่นะแล้วใคร
เพราะว่าพี่เชษฐ์เขาเป็นคนเปิดบ่อนนี้มาเขาก็ไม่ยอม
อืม
เขาผูกอยู่ฝั่งธนเขาบอกตะบ่อนเราจะโดนปิดไว้ไปกันไหนๆเราก็มาอยู่อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
ครับ ครับ
ผมก็บอกไป ไปก็ไปพี่ผมก็เลยบอกเอี่ยวมือดูอะไปเหล็กคนละอันสองอันเนี่ยแทงแม่งเลยผมก็ไปกันสามคน
อืม ครับอ๋อก็ไป
แต่พวกมันพวกมันเต็มเลย
คือเดี๋ยวก่อนนะพี่เชษฐ์บอกเราแค่นี้แล้วก็ไปกันแค่นี้เลย
ครับ อ่าไปกันสามคนเลยคือว่าอยู่
ก็เท่ากับมีพี่เชษฐ์มีเรามีเอี่ยวถูกไหมอ่ะ
คือว่า อ่าครับครับครับคือว่าอยู่ตรงนั้นกันแค่สามคน
ครับ
คือว่าคนอื่นเขาแยกย้ายไปทำภารกิจกันหมด
อ๋อ
คือว่าพี่เชษเขามาถามแค่คนเต็มใจไปอ่ะ
อืม
บางทีถ้าเรามีเรื่องกันบ่อยเพื่อนมันก็อาจจะถามเราได้ว่ามึงไม่คิดจะถามกูมั่งอ่ะกูพร้อมที่จะมีเรื่องกับมึงไหมอะไรเงี้ยบางคนเขามีลูกเมียรออยู่ข้างนอกไงพี่ใช่ป่ะ
ก็เลยเลือกที่แบบอืม อืม
ผมก็เลยไปแค่สามคน
ครับ
ผมก็ฟ้าไอ้นี่พี่เชษใต้ เป็นเหล็กตัวยาวขนาดเนี้ย
เหล็กตัวยาวอย่างนี้เลยนะโอ้โห
อ่าครับครับแล้วก็มันเป็นเกลียวคล้ายๆแบบว่าสว่านเนี่ย
เกลียวสว่านอ่า
อ่าแต่เป็นเหล็กตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเหล็กกลมอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าตัวใหญ่เหมือนเหมือนสว่านเจาะพื้นเลยแต่คือว่าไม่ไม่ถึงขนาดว่าใหญ่มากอืม
อ่า อ่าอ่า อ่าความยาวเราเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ว่าผมเนี่ยออกเป็นเหล็กเส้นตัวนี้เท่านิ้วกลางเนี่ยออกเป็นแหลมแบบว่าจากจากใหญ่ลงมาเล็กอะ
อ๋อเอาเหล็กเส้นเอาเหล็กเส้นมาออฟตรงนั้นอีกออฟตรงปลายมันเอาปลาย
และแล้วก็ออกและ อ่าออกออกออกตรงปลายเหล็กตัวใหญ่เนี่ย
อืม
ผมก็ส่งให้พี่เชษฐ์อ่ะพี่เชษฐ์เอานี้ไป
โอ้โห
ผมก็พกกันกรรไกรตัดหนังสองตัวไอเอี่ยวก็หยิบเหล็กมัน
อืม
ไอเอี่ยวมันเป็นเหล็กแบบว่าที่นั่นเขาคิดเป็นเหล็กเส้นตัวเท่านิ้วกลางเนี่ย
ครับ
แต่พอรับไปปุ๊บมันจะเป็นแบนเป็นแบนเลยคล้ายสองคม
อืม อืมมันเสือซ่อนเล็บเงี้ย
แต่ปลายไม่แหลมนะพี่แต่ปลายไม่แหลมนะปลายเป็นหัวมนอย่างเงี้ยโอ้โหเข้าแบบ
อือฮึ อืมมันเสือซ่อนเล็บไงถูกไหม
เข้าแบบฟึบฟึบฟึบเลยแบบ
อือหือ
เอี่ยวไป
มันดูดเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงกัน
อืม
ไอ้นั่นนั่งดูมวยอยู่คนคนเนี้ย
อ่า
ดั้งเดิมผมก็ไม่รู้จักหรอก
คนที่บอกว่าจะมาฮุบสัมปทานบ่อนเราเนี่ยนะอืม
อ่าใช่แต่แต่คือว่าเขาเป็นพ่อบ้านใหญ่ของอีกบ้านหนึ่งความใหญ่ของตัวเขาอะกล้ามหน้าอกอะจากคนธรรมดาแค่นี้แต่แต่กล้ามหน้าอกเขาออกมาเงี้ย
อันนี้ อุ้ยแบบพวกที่เล่นเอ่อที่เล่นเพาะกล้ามอะไรอย่างนี้เลยนะถูกไหม
อ่าแบบว่า อืมใช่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 
เออ
แล้วก็กล้ามท้องเนี่ยแปดลูกใหญ่ๆ
ขึ้นให้เห็นเห็นเลย
เห็นเห็นเลย จนมาถึงวันที่พี่เชษใต้เนี่ยพาพวกผมไปแทงมันเนี่ย
ครับอ่ะเอาละพอถึงจุดวันเกิดเหตุ
อ่า อ่าปุ๊บเสร็จอ่าครับพอแจกเหล็กอะไรกันเสร็จอ่าสามคนนะปุ๊บเสร็จก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดินไปเลยใต้ตึกไอ้นี่เขานั่งดูมวยอยู่พี่เชษไปถึงไอ้เหล็กตัวใหญ่ที่ผมส่งให้อ่ะพี่เชษใต้ก็พวกผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเดินเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเดินขึ้นมาเสร็จพี่เชษทักเหล็กตัวนั้นออกมาปุ๊บเสร็จปั้ง
ขอแบบละเอียดเลยนะ อือฮึ พี่เชษเดินมา อืม
ขนาดมันโดนขนาดเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องทะลุหัวแล้วเหล็กตัวใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยก็คือว่าอย่างน้อยอ่ะก็ต้องไอ้ไอ้ตรงช่วงที่ออกอ่ะมันเป็นเหล็กถูกไหมเหล็กเส้นถูกไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
อย่างน้อยมันก็ต้องเข้าอ่ะพูดถึง
ก็เข้าครับแต่คือว่าเป็นเป็นแค่ยางบอล
โอ้โห
เป็นแค่เลือดซิปทั้งๆที่กระหม่อมน่าจะทะลุเพราะพี่เชษใต้เขากดเต็มที่เลย
เต็มแรงเลยไหม
เต็มแรงเลยและคนนั้นคนนั้นพ่อบ้านคนนั้นเหมือนพ่อบ้านคนนั้นรู้ตัว นั่งทำไม้บองนายไว้ใต้ตูดหันกลับมาหวดพี่เชษฐ์พี่เชษฐ์เอาแขนรับปึ้ง
อ่าฮะ
ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยชักสองตัวเสร็จผมก็วิ่งเข้าไปแทงเลยแทงทีแรกเขานี่ปั้ง
เขาเขาที่ไทยโครงนะ
อ่าอ่าแบบมือฝาแทงก็ปั้งมือมือซ้ายแทงเขานี่ปึ้ง
คอด้วย
อ่ามันก็เอียงไง
อือฮึ
เอียงเสร็จมันก็ต่อยผมต่อยโดนหน้าผมปั้งผมก็
อืม ก็ไม่วิ่งด้วยนะเขาก็ไม่วิ่งนะอืม
ไม่วิ่งมันมันยังสู้ผมก็กระเด็นปั้งไอเอี่ยวก็วิ่งเข้ามาแทงเข้านี่ก่อนเลยหน้าอก
อืม อืม หน้าอก
ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมันก็ถอยมันเสียหลักพวกผมก็เข้าไปจ้วงเลยปังปังแล้วตอนนี้นายก็ประกาศแต่กล้องมันเห็นคือว่าเขาเขาบินนี่กล้องรอบแดนรอบเรือนจำไปหมดเลย
อืมอืม อืม อืม อ่าเพราะว่าตอนนั้นเขาเริ่มปรับคุกใหม่ถูกไหมล่ะเออก็คือว่ามีลำโพงด้วย
ครับครับครับคือว่า คือว่ากล้องเนี่ยสามารถที่ว่าจะซูมมาเนี่ยเห็นลูกตาดำเราเลยว่า
อืม
ว่าเราทำอะไรอยู่มั่ง
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้พอกล้องซูมปุ๊บนายก็ประกาศเลยเฮ้ยพวกมึงหยุดนะถ้าพวกมึงไม่หยุดนะเดี๋ยวเจอกันหนักเลยกูเนี่ยก็เลยต้องหยุดไอ้คนคนนี้มันก็ยังไม่เป็นไรมันเดินไปถึงหน้าประตูแดนแล้วมันก็ล้ม
จำได้ไหมในการที่เราด้วยเอี่ยวด้วยเนี่ยทั้งหมดกี่รู
อ่า เกือบยี่สิบรูครับ
โอ้โหแต่ยังยังยังพาร่างตัวเองเนี่ยเดินไปหน้าแดน
ยังเดินได้อีกอ่าครับ ครับคือว่าเห็นเห็นพวกเพื่อนผมบอกว่ามันเป็นเป็นแค่รอยแบบว่าปูดปูดเลือดคั่งอ่ะคงไม่ถึงไส้หรอกเพราะกล้ามเขาใหญ่เหลือเกินจากการสันนิษฐานที่ผมบอกพี่ไปอ่ะ
โอ
เป็นเป็นแค่รอยเลือดคั่งอ่ะ
้ อ่าอ่าอ่าที่ไปล้มตรงหน้าแดนแล้วไงต่ออืม
อ่า ล้มหน้าแดนเสร็จก็ออกโรงพยาบาลนอก
ครับ
พอออกโรงพยาบาลนอกไปเสร็จออกไปแค่วันเดียวคือว่าออกออกเย็นนี้แล้วก็ไปวันหนึ่งแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งกลับมา
ครับ ก็ไปคืนนึงไปนอนคืนนึงกลับมาเช้า
อ่าอ่าอ่า มาอยู่พอบอแล้วพวกผมผมพิเชษใต้องค์เอี่ยวอะไรเงี้ย
อ่า
ขังอยู่บนซอย
ครับ
และซอยซอยมันเป็นมุ้งลวดแบบเนี้ยสามารถเกาะมองเห็นพอบอได้
อ่าเป็นเป็น เป็นมุ้งลวดกันยุงอะนะอ่า
อ่าแล้วทำไมรู้ป่ะพี่ห้องผมเสือกเสือกอยู่ข้างพอบอพอดีเลย
อืม
ไอคนที่โดนแทงเนี่ยพี่เชื่อไหมถ้าถ้าเป็นคนธรรมดามันต้องเดินไม่ได้หยอดยาข้าวต้มแล้ว
ครับ โอ้ยตายแล้วผมยังไงก็ตายพูดถึงจะโดนดอกนี้นะแต่ไม่ไม่ล่วงก็ไม่ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ากะโหลกกับคนเรามันหนาแต่ถ้าแบบตรงนี้ดิที่ที่เข้าเข้าเข้าไปเกือบยี่สิบรูนะที่พูด
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่างน้อยก็ต้องสาหัสนอนอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันอ่ะ
ใช่ครับผมแต่ทำไมรู้ป่ะ
เออฮะ
ออกโรงพยาบาลนอนคืนเดียวกลับมาพอบอยืนเบ่งพลังใส่พวกผมอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงตายเดี๋ยวพวกมึงตายเดี๋ยวพวกมึงตาย
อืมก็ซึ่งเขามองเห็นเราอยู่ไหมอยู่ในซอยคือถ้าเป็นคนอื่นก็ต้อง
เห็นเห็นอ่า โอ้โหถ้าถ้าเป็นคนอื่น
อ๋อ เดินหรือว่าไม่งั้นก็ต้องรถเข็น
ยังยังต่ำมีแน่สองอาทิตย์
ไม่งั้นก็ต้องรถเข็นกลับมาถูกไหม
ใช่ใช่
แต่คนนี้มาถึงเบ่งโชว์
เบ่งเลยแบบว่าพันพันผ้ามาพันผ้าก๊อซผืนใหญ่ๆอ่ะเบ่งโชว์แล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่แล้วผลสุดท้ายก็ตายนะตอนนั้น
แล้วทำ อ่าฮะ อืม จากสาเหตุที่เราทำนะ
ไม่ใช่ครับ
จากเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะไม่ตายไม่เสียชีวิต
ครับครับไม่ตายไม่ตายแต่คือว่าผลสุดท้ายก็คือว่าบุคคลคนเนี้ยที่ว่าเป็นหัวใหญ่
อ่า